โอ้พระเจ้าความเสียงเหมือนแบทแมน ใช่ เออนั่นแบทแมน นายดูแน่พวกเต่า เพราะฉันคือแบทแมน นินจาเต่าควรจะจบอย่างไรให้เสียงภาษาไทยโดยเว็บสตูดิโอสิวะ เอ้ยอย่าเออเออ เออเออ พวกแกเป็นนินจาที่กากมากใครฝึกให้พวกแกวะเนี่ยฮะถามจริงๆนะ เฮ้ย ไอ้นี่มันอ่านยังไงวะเนี่ย อย่างนั้นเองสินะเอ้ยโอ้ไม่ชลิเดอร์มันก็จะปล่อยสารพิษไว้ใน1 นาที เออเขาจะทำให้คน1 92 93% ในโลกใบนี้ให้กลายเป็นเก้าเหมือนกับเราใช่ปะ เออฉันว่าจะปล่อยเรื่องราวที่จะพากต่อไปแล้วเนี่ย เอ้ยเห็นไหมกูฉลาดเออซะงั้นมึง spoil เรื่องราวพวกเรา ฆ่ามันก่อนที่มันจะ spoil อย่า เฮ้ยเจ้าหนูมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยฉันคือสไปเดอร์แมนอ้าวไงสไปเดอร์แมนมาทำอะไรที่นี่เนี่ยอ๋อก็มันจะมีคนปล่อยสารพิษออกมานี่นะ ฉันเลยมาหยุดไว้อะนะ โอ้ว้าวเออนายหมายถึงสารพิษที่อยู่บนอีกตึกหนึ่งที่ข้างปากซอยปะเฮ้ยไงเด็กเม้นปีเตอร์ โอ้ใช่เวนกูมาผิดทาง เออคือฉันขอไปหาเรื่องราวของฉันก่อนแล้วกันเด้อ โอ้ไงฉันเองฉันจะปล่อยเรื่องของพวกนายอ้าวซะงั้นฉันนึกว่านายคือชเลเดอร์ซะอีกนะเนี่ย กูก็นึกว่ากูเป็นชเลเดอร์ อือไม่โอ้ว้าวนายถูกขโมยเรื่องจริงเลย เอ้ย บ้าจริง เออนายเคยคิดว่าเราขโมยเรื่องกันไหมเนี่ย คือฉันถูกขโมยเรื่องมาจากSpider-Man The Amazing หรือเปล่านะคือมันไม่อิงจาก comic เลยอะนะ ไงอ้าวเวนอะไรวะเนี่ยเธอมาได้ยังไงเนี่ยฮะ แล้วเธอไม่ได้โผล่ช่วงนี้ไม่ใช่เหรอเวนมาได้ไงไม่รู้โอ้ไงนี่เด็กฉันเองละมีแกนฉันชื่อเอพริลโอ้ใช่เอพริลเธอเป็น เอ้ยเป็นที่อะไรก็ช่างเถอะโอเคเธอเป็นเพื่อนฉันเองเลยนะ ฉันเพิ่งมาออกตอนนี้นะ และนี่คือสารพิษปลอดเชื้อปลอดไปแล้ว19%ทำมาจากน้ำโออิชิปล่อยออกมาแล้วโอ้โห โอ้เวนมันปล่อยออกมาแล้วเลยเนี่ย พวกมึงกากมากกูชนะ ชนะสักทีโอ้ยตัวร้ายไม่เคยชนะเลย โอ้ เอาจริงดินี่กูโดนผู้หญิงแทงเหรอวะ เอาอย่างนั้นเองเหรอโอ้เข่าอ่อนด้วยโอ้ยว่าจริงลูกตายแบบนี้เลยเนี่ย สัตว์ โอ้พระเจ้า ตายสักทีเถอะวะเฮ้ยก็ได้ หมดฉากของคุณแล้วใช่ไหมอีดอก ไปละอีชะนีแอะ ว้าวมันกากจริงๆใช่ สารพิษของฉันก็ถูกปล่อยออกมาแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเอาเวแล้วไง สารพิษทั้งสองอย่างเมื่อมาผสมกันแล้วฟิวชั่นกลายเป็นสีชมพูสีม่วงแบบสีเก และทั้งหมดจะกลายเป็นโว้วอะไรนั่นน่ะ ว้าวดูเต่าข้างล่างนั่นสิ ว้าวว้าวบังก้าฉันชอบมันโอ้พระเจ้าโอ้ฉันเจ๋งมากกูโอ้พระเจ้าพระเจ้าเออจืบนี่ เออฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมว่าเต่าข้างล่างนั้นมันดูดีกว่าพวกเราอ่ะ กูก็เห็นด้วยกับมึง ใช่ใช่ใช่ก็เห็นด้วย เอานี่เอาด้วยเลย The end แล้วจ้า What the fuck say นี่คืออะไรเนี่ยก็คือแบบซับเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือช่วยมาดูแล้วก็กดซับทีเถอะนะ ไอ้ปุ่มสีแดงบูมชุกบูมชุบบูม อย่าลืมกด subscribe ช่อง Web Studio และคลิปต้นฉบับด้วยนะครับ เย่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 เราพากย์เสียงไม่ทีเท่าไหร่โยโยโยแค่นั้นแหละกด sub โอเค